ปรบมือกันให้หนำใจ
วันนี้เรามาแกงกันนะคะ
พวกแกจะเจอแต่ความวุ่นวาย
ก็จะเป็น
ฉันจะยินดีกับมัน
แกงกะทินะคะ ใส่สะตอใส่ ก็หมูนะคะ ที่บ้านมีแต่หมูหรือไม่ก็ไก่หรือไม่ก็ เป็ดนะคะ เราใส่กะทิลงไปแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำนะคะ เพราะว่ากะทินั้นมันจะข้นนะคะ เดี๋ยวรอใส่เครื่องแกงแป๊บนึงค่ะ ตักกะปิก่อนนะคะ ใส่กะปิก่อน กะปิแค่นี้นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวเราเก็บไว้ใส่เกลือดีกว่า กะปิเอาแค่หอมๆ เครื่องแกงนะคะ เป็นเครื่องแกงกะทินะคะ วันนี้เราแกงกะทิ เดี๋ยวเราก็คนไปเรื่อยนะคะ เพื่อไม่ให้ กะทิแตกมัน แกงกะทิ ตัวนี้เราไม่อยากให้มันแตกมันนะคะ งั้นเราก็เติมเนื้อหมูนะคะ
นี่คุณแม่คะไปที่ไปทำพิธีกันเร็ว
เติมเกลือนะคะ แต่ที่บ้านเกลือชมพูมันหมด เหลือแค่นั้น เดี๋ยวจะต้องหาเกลือ ธรรมดาไอโอดีนธรรมดาใส่เพิ่ม แกงเราเดือดแล้วนะคะ เดือดปุ๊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 ดเลย เราก็ ใส่ผักทั้งหมดนะคะ ลงไปเลย อันนี้ไปก็เป็นหน่อไม้ที่ต้มสุกแล้วนะคะ ที่เอาไว้ผัดไว้อะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือมันต้มสุกแล้วมันนั่นแล้วมันก็ แค่แบบรอเดือดหรืออะไรแบบเนี้ยก็กินได้แล้ว รอสะตอสุกแล้วก็น้ำเดือดอีกรอบนึงนะคะ นี่ใส่ผักเยอะไปหน่อย พอนะเราจะเก็บไปกิน ใส่ เหลือจากมื้อนี้ก็ใส่ฟรีซไว้กินนะคะ ไม่ต้องแกงอีกรอบหน้าเราก็เอามาแค่แบบเวฟแล้วก็สามารถกินได้เลย นะคะ ตอนนี้แกงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ความเค็มหรือว่าอะไรรส อะไรก็สามารถใส่ได้ตามชอบนะคะผงนัวผงอะไรก็ใส่แต่ที่บ้านไม่ได้ใส่นะคะ แล้วแต่ใครจะปรุงอะไรค่ะ เสร็จแค่นี้นะคะ นี่ แหละค่ะแกงสุกแล้วนะคะ มากินข้าวเที่ยงกันค่ะข้าวเที่ยงหรือข้าวบ่ายข้าวบ่ายดีกว่า นะคะ สะตอนะคะ แล้วก็หน่อไม้ต้มค่ะ กินข้าวกันนะคะ